Welcome to the Unknow Podcast.
ผมว่ามีหลายคนนะครับที่สงสัยว่าทำไมเนี่ยเขาถึงไม่สามารถที่จะมีความสัมพันธ์กับผู้หญิงได้ ทำไมเขาถึงไม่สามารถที่จะรักผู้หญิงสักคนหนึ่งแบบแท้จริงได้ ทั้งๆที่เมื่อก่อนนี้เขาก็เคยมีนะครับความสัมพันธ์ที่รักจริงๆ แต่ว่าพอโตขึ้นมาเนี่ยครับ ความสัมพันธ์ต่างๆ ความ toxic ต่างๆ หรือว่าความเจ็บปวดต่างๆ ที่เกิดขึ้นในความสัมพันธ์ของเขาทำให้เขาเนี่ยไม่สามารถที่จะกล้ารักใครหรือว่ากล้ารักผู้หญิงอีกถัดไปทำให้เขาปิดใจนะครับ และก็ไม่เปิดใจ ซึ่งมันจะแตกต่างกันกับผู้ชายที่ จีบผู้หญิงเป็นไม่ได้ปิดใจ แต่ว่า standard สูงขึ้น มันจะแตกต่างกันนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงว่าผู้ชายที่ไม่สามารถรักผู้หญิงได้จริง ๆ เพราะว่า เขาเข็ดกับความสัมพันธ์ที่เคยเกิดขึ้น เขาจึงตั้งกำแพงขึ้นมาเพื่อให้ตัวเองเนี่ยไม่กลับไปเจอกับความเจ็บปวดเหมือนเดิมอีกต่อไป เขาจะไม่ยอมให้ตัวเองกลับไปเจอกับสถานการณ์เหมือนเดิมอีกแล้ว เขาจึงตั้งกำแพงขึ้นมา นั่นคือสาเหตุที่ทำให้เขาไม่สามารถรักผู้หญิงได้ครับ ก็ก่อนอื่นนะครับ เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็กดเข้าลิงก์ที่ Open Chat ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ เพื่อปรึกษาปัญหาเรื่องการจีบสาวกันนะครับ ก็มาต่อนะครับ ผมคิดว่า มีหลายคนนะครับที่โดนความสัมพันธ์ของ ผู้หญิงเนี่ยทำร้ายเรา ทำให้เราเนี่ยเป็นคนที่ปิดใจแล้วก็รักใครไม่ได้ ซึ่งผมเข้าใจเลยครับว่ามันเป็นยังไง เพราะว่าตอนนั้นผมก็เคยเป็นครับ ตอนที่ผมจีบผู้หญิงมาเป็นร้อยคนเนี่ยไม่ติด จีบยังไงก็ไม่ติด หรือบางคนเคยชอบผมคุยกันแป๊บหนึ่ง คุยกันพาไปเดทเที่ยว สักพักหนึ่งเลิกชอบผม มันก็ทำให้ผมเริ่มรู้สึกเจ็บอะครับว่า ทำไมหลายคนน่ะถึงมาให้ใจผมทำให้ผมคิดว่าเขารักผม และสุดท้ายเขาก็ทิ้งผมไป เหมือนมาหลอกกันนี่หว่า เฮ้ย เคยมาบอกแล้วว่าเขารักเรามาก สิ่งที่เกิดขึ้นคือผมตอนนั้นผมเกลียดผู้หญิงเลยครับ ผมไม่เอาอะไรเลย ผมไม่อยากคุยกับผู้หญิง ผมไม่อยากอะไรแล้ว ผมอยากเป็นคนสาย dark ไปเลย อยากที่จะแบบสายฟันผู้หญิงอย่างเดียวเลย ไม่ต้องมีความรักจริงๆ ซึ่งผมทำอย่างนั้นอยู่ได้ประมาณ ไม่นานนะครับ สักพักมันทำให้ผมรู้ครับว่าทางนั้นน่ะมันเป็นทางที่ มันไม่ใช่ ผมรู้สึกว่าทุกครั้งที่ผมยิ่งทำอย่างนั้นนะครับ มันยิ่งทำให้ผมรู้สึกเหงามากขึ้น แล้วมันทำให้ผมรู้สึกว่าในใจของผมมันไม่มีอะไรที่ผม สามารถเติมเต็มได้อีกแล้วอะ เพราะว่าผม ไม่ได้รักใครเลย ผมแค่ เห็นแก่ตัวครับ แล้วผมแค่ไม่ต้องการที่จะเจ็บปวดอีก คือผมก็เข้าใจครับ เพราะว่าผมเคยอยู่จุดนี้มาก่อนเนาะ ผมอยากจะบอกทุกคนที่กำลังอยู่จุดนี้เนาะว่า เราอะครับ บางทีเราโกรธผู้หญิงว่าทำไมผู้หญิงต้องมองเราที่ภายนอก ทำไมผู้หญิงถึงให้คุณค่าเราแค่ เรื่องของ SMV เรื่องของ คุณต้องหน้าตาหล่อ คุณต้องมีเงิน ผู้หญิงถึงจะชอบ แล้วพวกเราล่ะ พวกเราทำไมที่พวกผม พวกผู้ชายรักผู้หญิง พวกเรายังรักคุณเลย คุณอาจจะไม่ต้องมีอะไรเลย เรายังรักคุณเลย แต่ความเป็นจริงคือผมอยากให้มองเนาะว่าจริงๆ ถ้าผู้หญิงไม่สวยอะ คนส่วนใหญ่ก็จะเลิกรักแล้วถูกปะ แล้วคุณน่ะเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับผู้หญิงสวยว่ามันไม่แฟร์โลกมันไม่แฟร์เลยแค่คุณเกิดเป็นผู้หญิง โลกก็ treat คุณอย่างกับคุณเป็นนางฟ้า แต่อันนั้นคือคุณเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนที่บังเอิญเกิดมาสวยไงครับ มันไม่ต่างกับเราที่เกิดมาเป็นผู้ชายที่รวย มันคล้ายๆกัน คุณจะเปรียบเทียบคนที่บังเอิญโชคดีกับคุณที่โชคร้ายมันก็ไม่ได้ถูกไหม ดังนั้นผมเลยจะมาบอกว่าจริงๆอะครับมันไม่ได้เกี่ยวกับว่าเพศชายหรือเพศหญิง เพศไหนมีความได้เปรียบมากกว่ากันหรือว่าเสียเปรียบมากกว่ากัน แต่ว่ามันขึ้นอยู่กับว่า คุณมองคนคนไหนล่ะคุณเปรียบเทียบกับคนคนไหนถ้าสมมุติคุณเป็นเพศหญิงที่ ไม่ได้สวยอย่างเงี้ยหรือว่าไม่ได้ attractive สุดท้ายนะครับผู้ชายไม่จีบเขาคุณคิดว่าเขาจะแค้นผู้ชายไหมเขาก็คงแค้นเหมือนกันเขาก็จะบอกว่าเนี่ยผู้ชายแม่งมองแต่คนภายนอก ภายในมันไม่มองเลยมันไม่ใส่ใจความเป็นภายในของผู้หญิงเลยฉันนิสัยดีขนาดเนี้ย มันก็ไม่ต่างกันครับระหว่างผู้ชายกับผู้หญิงผู้หญิงก็มอง ความรวยความหล่อของผู้ชายถูกไหม ผู้ชายก็มองว่าผู้หญิงคนนี้สวยหรือเปล่า คือผมเลยบอกว่า โลกใบนี้ครับเราไม่จำเป็นที่จะต้องไปคิดว่ามันไม่แฟร์เนาะ เราเกิดมาเป็นยังไงเราก็ยอมรับกับสภาพที่เราเป็น เราทำได้ดีที่สุดก็คือการที่เราพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นเพื่อให้เราเป็นคนที่คู่ควร แต่เราจะไม่สามารถที่จะพัฒนาตัวเองไปได้ไกลอะครับถ้าเรายังมีความแค้นอย่างเงี้ย เรายังเป็นคนที่แค้นผู้หญิงเรายังโกรธผู้หญิงว่าอดีตแม่งมาทำอย่างงู้นอย่างงี้กับเราอะ แล้วคุณกำลังจะพัฒนาตัวเองเพื่อให้ได้ความสัมพันธ์กับผู้หญิงอะแต่มันยังมีเหมือนลูกตุ้มลูกนึงที่กำลังผูกขาคุณอยู่อะให้คุณไม่สามารถได้ความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้หญิงก็นั่นก็คือความที่คุณแค้นผู้หญิงความที่คุณโกรธผู้หญิงเกลียดผู้หญิงว่าทำไมทำอย่างนี้กับคุณ มันเลยเป็นอย่างนั้นไงครับผมอยากให้คุณลองดูนะว่า คุณน่ะตัวคุณเองนั่นแหละ คุณบอกว่าผู้หญิงอะทิ้งคุณไป แล้วคุณล่ะคุณเคยทิ้งผู้หญิงไหม มันไม่ได้เกี่ยวนะครับว่าคุณเป็นผู้ชายหรือว่าเป็นผู้หญิงคุณจะได้เปรียบมากกว่ากันมันไม่ได้เกี่ยวตรงนั้นเลย ผมก็แค่อยากให้คุณเห็นนะว่าการที่เราเนี่ยมองในมุมมุมเดียวว่าเราเสียเปรียบเนี่ยมันจะทำให้เราเป็นเหยื่อ ทุกๆครั้งที่เรายิ่งมองเงี้ยมันจะทำให้เรายิ่งเป็นเหยื่อแล้วเราจะยิ่งอ่อนแอเราจะยิ่งโทษโลกภายนอกอะ โทษสิ่งต่างๆว่ามันเป็นอย่างนี้เพราะว่าสังคมมันให้ค่าผู้ชายแค่แบบรวยหล่อ แต่ความเป็นจริงอะครับคือคุณยังไม่ได้ศึกษาเลยเพราะว่ามันมีอีกหลายคนเนาะที่ ไม่ได้จำเป็นจะต้องรวยไม่ได้จำเป็นจะต้องหล่อ แต่ก็สามารถจีบผู้หญิงที่สวยติดได้ คุณจำเป็นจะต้องไปศึกษาคนเหล่านั้นเนาะเพื่อให้คุณเห็นความเป็นไปได้ในชีวิตคุณว่ามันยังมีอีกหลายอย่างอะครับที่คุณคิดใจของคุณอะมันเป็นเหมือน limit ของคุณเองว่าคุณทำอะไรได้หรือไม่ได้ ถ้าคุณคิดว่าคุณทำได้อะครับสุดท้ายอะครับใจคุณมันจะหาวิธีการที่จะทำให้คุณทำได้เอง สุดท้ายมันก็จะมีผู้หญิงที่ชอบคุณที่ก้าวข้ามผ่านเรื่องของหน้าตาเรื่องของ เงินทอง แต่ว่าการที่คุณจะสามารถเจอผู้หญิงคนนั้นได้อะครับคุณจำเป็นจะต้องผ่าน limit ของใจคุณก่อน ถ้าคุณยังมัวคิดว่าผู้หญิงไม่ได้ชอบคุณหรอกถ้าคุณหน้าตาอย่างนี้ไม่รวยอย่างนี้สุดท้ายคุณก็จะไม่เจอคนคนนั้นที่รักคุณครับ เงื่อนไขที่สำคัญที่สุดของเราเลยนะครับ มันคือสภาพจิตใจของเราครับ เราจำเป็นที่จะต้องปลดล็อกมันเนาะ อย่าไปยึดติดกับอดีตว่าสิ่งที่ผ่านมาเราเจออะไรเลวร้าย มันจะต้องเป็นอย่างนั้นตลอดไป ไม่จริงครับ โลกมันมีไดนามิก มันมีการเปลี่ยนแปลง และทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดขึ้นนะครับ มันมีเหตุผลของมัน คุณคิดว่าคุณเป็นคนอย่างนั้นอะถ้าคุณคิดว่าคุณเป็นคนหน้าตาไม่ดีไม่หล่อแล้วคุณอยู่เหมือนเดิม คุณไม่คิดจะพัฒนา มันก็สมควรแล้วไหมครับ ที่คุณจะได้ผู้หญิงที่ไม่ดี มาชอบคุณ แล้วคุณก็ไม่ชอบเขา แต่ถ้าสมมุติคุณเป็นคนที่มุ่งมั่นพัฒนาโอเค เอาทั้งเรื่องภายนอกแต่งตัวให้ดูดีเซ็ตผม ไปทำอะไรอะไป ใส่น้ำหอมไปแต่งหัดแต่งตัว คุณดูดีภายนอกขึ้นปุ๊บ คุณหัดมาใส่ใจภายในด้วยทำให้ mindset ของคุณอะมันดีขึ้น mindset ของคุณมันเหมือนกับต้นไม้อะครับผลไม้มันออกมาแบบเน่าๆไม่สุกอะ เละๆแมลงมากินอย่างเงี้ย คนก็จะไม่อยากเข้าใกล้ถูกไหมครับ แต่ถ้าสมมติคุณเป็นต้นไม้ที่อุดมสมบูรณ์ คุณพร้อมที่จะให้ผลของมันอะเติบโตมาอย่าง น่ากินอวบอิ่มอย่างเงี้ย คนก็จะอยากกินผลไม้ของคุณ คนจะอยากมาหาต้นไม้ต้นนี้ ซึ่งก็คือคุณ คุณจำเป็นจะต้องเปลี่ยนแปลงนะครับ ตัวต้นไม้เนี่ยคุณสามารถเปลี่ยนผลของมันได้จากการที่คุณเปลี่ยน mindset ครับ mindset มันเหมือนกับ ปุ๋ยที่คุณใส่ลงไป mindset มันเหมือนกับ น้ำที่คุณลดปริมาณน้ำความใส่ใจในตัวคุณ คุณใส่ใจในการพัฒนาต้นไม้ต้นนี้มากแค่ไหน หรือคุณก็แค่ปล่อยมันไปตามยถากรรมชีวิตของมัน แล้วคุณก็มาโทษว่าทำไมต้นไม้ต้นเนี้ยถึงไม่สามารถดึงดูดสิงสาราสัตว์มาได้เลย ก็โดยภาพรวมนะครับของคลิปนี้เนี่ยผมต้องการให้คุณนะครับ พยายามที่จะให้อภัยผู้หญิง เลิกโกรธแค้นปล่อยวางอดีตครับ เพราะว่าอดีตนี่แหละครับมันเป็นตัวตนของคุณที่คุณยึดติด ถ้าคุณอยากจะเป็นคนใหม่อะครับ คุณอยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองให้เป็นคนที่จีบสาวติดผู้หญิงมาชอบ คุณก็ต้องปล่อยวางตัวตนเดิมๆที่คุณเป็นคนที่จีบสาวไม่ติดออกไป คุณต้องปล่อยวางครับ โดยการปล่อยวางเนี่ยคุณต้องให้อภัย ให้อภัยความแค้นต่างๆ ที่คุณเคยเกิดขึ้น ระหว่างคุณกับผู้หญิงความสัมพันธ์ที่ผ่านมาคุณโดนหลอกมากี่ครั้ง โดนผู้หญิงนอกใจหรือเปล่า คุณจำเป็นต้องให้อภัยเขาครับ เพื่อคุณจะได้เปลี่ยนแปลงตัวเองได้ เราไม่ได้ให้อภัยเพื่อให้ผู้หญิงมีความสุขนะครับ เราให้อภัยเพื่อให้ใจของเราเองนี่แหละครับ เป็นใจที่สะอาดมากขึ้น เป็นใจที่ เพียวมากขึ้น พร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองมากขึ้น จะได้ไม่ต้องมานั่งคิดถึงเรื่องจะพัฒนาตัวเองเพื่อให้ไป เครียดแค้นผู้หญิง ให้ผู้หญิงเสียใจพัฒนาตัวเองเพื่อล้างแค้นผู้หญิง ผมไม่ได้คิดว่าอย่างนั้นเป็นเรื่องที่เป็นประโยชน์กับใครเลยครับ สิ่งที่จะเป็นประโยชน์คือคุณให้อภัยเพื่อตัวคุณเองครับ แล้วก็อย่างที่สองนะครับก็คือ เรื่องของ mindset ครับ คุณอย่าคิดว่าทุกคนนะครับ จะต้องมารักคุณ แต่ว่าคุณทำตัวแย่ๆ ใครก็ไม่รักคุณครับ สิ่งที่จะทำได้ดีที่สุดก็คือคุณเปลี่ยนแปลงตัวเองทำตัวเองให้เป็นคนที่คู่ควร เปลี่ยนแปลงตัวเอง เปลี่ยนแปลง mindset ทำให้ผลไม้ของคุณทำให้ต้นไม้ของคุณมันน่าอยู่ทำให้ต้นไม้ของคุณมันน่ากิน คุณก็จะเป็นผู้เลือกเองครับว่าคุณอยากให้สัตว์ตัวไหนมาอยู่ในต้นไม้ของคุณ เป็นคำพูดของคุณขุนเขานะครับ ซึ่งผมเลยบอกว่า ถ้าเกิดว่าคุณต้องการอะไรสักอย่างให้เกิดขึ้นจริงในชีวิตนะครับ สิ่งที่คุณต้องทำก็คือคุณต้องพัฒนาตัวเองเพื่อให้คุณเหมาะสมและคู่ควรเพื่อที่จะคว้ามันมาได้ ไม่ใช่ว่าคุณมัวแต่โทษนู่นโทษนี่ แล้วคุณก็ไม่ทำอะไรอะ สิ่งที่คุณจะได้ก็คือเหมือนเดิมครับ คุณก็ได้ผลลัพธ์เหมือนเดิม คุณก็เป็นคนเหมือนเดิม คุณก็โทษนู่นโทษนี่ คุณก็จะอ่อนแอขึ้นเรื่อยๆ คุณก็จะเกลียดสังคมขึ้นเรื่อยๆ และสิ่งที่เกิดขึ้นคือมันไม่มีอะไรดีเลยครับ เพราะว่าถึงแม้คุณเกลียดสังคมไป สังคมก็ไม่ได้กระทบกระเทือนกับเรื่องนี้หรอกครับ แต่คนที่จะเสียใจแล้วก็เครียดมากที่สุดเนี่ยมันคือตัวคุณเองครับ ถ้าคุณอยากที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเอง คุณอยากได้ชีวิตใหม่ คุณจำเป็นที่จะต้องเปลี่ยนวิธีการกระทำใหม่ เปลี่ยนวิธีการคิดใหม่ เปลี่ยน mindset ของคุณ ทำตัวเองให้คู่ควรครับ และผลลัพธ์ที่คุณต้องการจะมาหาคุณเอง อย่าใช้ชีวิตเป็นเหยื่อ เหยื่อนี่คืออะไรที่โคตรอ่อนแอเลยถูกไหม คุณจงใช้ชีวิตให้เป็นผู้เลือกครับ การจะเป็นผู้เลือกก็อย่างที่ผมบอกไปเนาะ คุณต้องพัฒนาตัวเอง ไม่มีข้ออ้างครับ และโลกใบนี้มันไม่ต้องมีความเสมอภาคเสมอไปหรอกครับ ทุกคนเกิดมามีต้นทุนที่แตกต่างกัน คุณอย่าเอาตัวเองไปเทียบกับคนที่ดีกว่าคุณ คุณอย่าเอาตัวเองไปเทียบกับคนที่ต่ำกว่าคุณ ผมอยากให้คุณมองจริงๆก็คือมองว่าตัวเองอะทำได้ดีหรือยัง ตัวเองอะทำได้ดีกว่าตัวเองในวันเมื่อวานหรือยัง นั่นจะเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด และทำให้คุณมีกำลังใจในการพัฒนาตัวเองต่อไปครับผม ก็ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนนะครับชอบคลิปนี้ก็เหมือนเดิมอย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดแชร์นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดดูคลิปต่างๆนะครับในช่องผมผมได้พูดไว้หมดแล้วว่ามีวิธีการที่คุณจะพัฒนาตัวเองเรื่องการจีบสาวยังไง คุณค่อยๆตามอ่านตามฟังเป็นคู่มือไปก็ได้ครับ เพราะว่าผมเห็นหลายคนนะครับที่ถามมาใน Open Chat เนี่ยหลายคนหลายคำถามยังถามคำถามเดิมๆครับถามคำถามที่ผมเคยพูดไปแล้วในพอดแคสต์ด้วยซ้ำผมก็จะไม่ได้มาตอบครับ ขนาดผมให้เครื่องมือดีๆเอาไปทั้งหมดแล้วนะครับบางคนก็ยังไม่เอาไปใช้บางคนก็ยังไม่ได้เอาไปพัฒนาหรือว่าไปฟังสักทีและสุดท้ายเขาก็มาถามคำถามเดิมครับว่าจะจีบผู้หญิงคนเนี้ยครับผมต้องทำยังไงผมยัง needy อยู่เลยผมต้องทำยังไง เวลาฟังคลิปอะครับผมอยากให้เวลาเราฟังเราเอามา relate กับชีวิตของเราด้วยว่ามันตรงกับชีวิตเรายังไงหรือว่าเราสามารถเอามาปรับใช้ได้ยังไงไม่งั้นเพราะว่าเวลาเราฟังไปเรื่อยๆอะครับมันก็จะเหมือนคุณฟังไปเรื่อยๆสนุกสนานแต่ว่าคุณไม่ได้เอามาพัฒนาชีวิตคุณต่างๆที่คุณฟังไปอะครับมันไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรเลยผมอยากให้มันเกิดประโยชน์กับคุณจริงๆเนาะเพราะฉะนั้นเวลาฟังคลิปต่างๆอะครับ ค่อยๆใส่ใจกับมันแล้วก็ค่อยๆฟังว่ามัน relate กับชีวิตของเรายังไงเราสามารถเอาไปพัฒนามันได้ยังไงบ้าง แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับถ้าเกิดว่าใครยังมีข้อสงสัยหรือว่ายังไม่เข้าใจอะไรเนี่ยสามารถถามซ้ำได้นะครับในกลุ่ม Open Chat แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นคำถามที่ผมได้พูดไปเคลียร์ๆชัดๆแล้วเนี่ยผมอาจจะไม่ได้มาตอบนะครับแต่ว่าก็อาจจะมีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆคอยตอบแทนผมนะครับเพราะว่าเขาได้ฟังความคิดเหล่านั้นไปแล้วเขาตกผลึกเขาก็สามารถตอบเป็นคำตอบของเขาออกมาให้พวกคุณฟังได้อีกที มันก็เป็นคำตอบที่มีประโยชน์เหมือนกัน ก็คลิปวันนี้ก็มีเท่านี้แหละครับขอบคุณมากครับ